สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามีท่านลูกค้าท่านหนึ่ง สงสัยเรื่องเกี่ยวกับว่าวิธีเขาจะเขาเขาซื้อไอ้เจ้าตัวหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งของ ดับเบิลยู อี ไปคราวนี้ การถอดของเจ้า ดับเบิลยู อี เนี่ยบางครั้งมันจะมีบางจุดที่ต่างกับปืนธรรมดาทั่วไปต่างกันหนึ่งเก้าหนึ่งแพลตฟอร์มเดียวมาอีกพวกเบลพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็ต่างกันนิดนึงนะครับคราวนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่บอยช่วยถอดให้ดูหน่อยเขาจะไปปัดเงานะครับผมก็โอเคจัดให้เมื่อคุณอุดหนุนผม ผมก็มีแรงที่จะสู้ต่อโอเคมาดูกันนะครับ เราต้องเตรียมอะไรบ้างอ่าอันนี้คือเราพูดถึงหนึ่งเก้าหนึ่งแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู อี นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนตัวนัดสีอาจจะไม่เหมือนอย่างที่คุณซื้อไปแต่ว่าบอกเลยว่า ระบบมาแบบเดียวกันเหมือนกันนะมาดูกันวิธีเริ่มต้นนะครับคุณต้องมีไขควงอ่าปากแฉกปากแบนหกเหลี่ยมหนึ่งตัวนะครับมามาดูกันวิธีการการแกะนะครับเริ่มต้นถอดแมกกาซีนออกมาก่อนนะครับจากนั้นนะครับขึ้นสไลด์ปืนหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บแล้วก็ดันเข้ามาที่ตรงนี้นะครับติ่งนี้ติ่งปลดคันแขวนสไลด์นะครับแล้วกดกดอีกด้านหนึ่งกดตรงนี้ปุ่มนี้นะครับกด ปึ๊บนะครับอย่าอย่าอย่าดันมาถึงไอตัวล็อกล็อกแขวนล็อกแขวนสไลด์นะมันจะมีติ่งปลดตรงนี้อันหนึ่งอย่าเดี๋ยวดันตรงนี้นะครับถ้าดันตรงนี้มันแตกนะโอเคมาเอาออกปึ๊บนะครับจากนั้นเลื่อนสไลด์ไปข้างหน้านะครับโอเคไหม มาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำทำทำทีทีละจุดแล้วกันนะเริ่มจากอ่าถอดสไลด์ก่อนนะครับก็ถอดเจ้าตัวนี้นะครับ เลื่อนข้างหน้านะครับ ดึงถอยหลังออกมานะครับปึ๊บ นะครับ อ่าเอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ออกนะครับอย่างนี้นะครับอ่าจัดไว้จัดไว้จัดไว้ให้สวยผมขอดูภาพก่อนว่ามันเห็นครบไหม เห็นครบไหมโอเคเห็นครบนะโอเคมามาดูกันต่อจากนั้นนะครับอ่าบูทรองลำกล้องนะครับบิดไปทางนี้นะครับปึ๊บถอดออกนะครับ วางอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับเลื่อนลำกล้องไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับเห็นคุณจะไปปัดกันนะครับจากนั้นนะครับอ่าอันนี้ก่อนเอาจุดนี้ก่อนเลยที่ที่เอ่อจุดจุดไปเลยนะครับอ่าจะมีตัว อ่าพวกคนอื่นไม่เรียกอะไรผมเรียกตัวนี้ว่าตรงเตงอะครับนั่นแหละเพื่อจะให้ไอ้ลำกล้องในกับลำกล้องนอกมันหลบกันนะครับเอาไขควงนะครับปากแฉกขันนะครับ ขันออกมานะครับปึ๊บ นะครับ ปึ๊บนะครับถ้าถ้ากลัวงงนะครับก็เนี่ยขันตัวนี้ออกมาปึ๊บนะครับ แล้วก็อันนี้จากข้างนี้เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ตรงเตงอยู่นี้เอาออกมานะครับเอาวางตรงนี้ก่อนนะเห็นนะเห็นชัดนะ ผมไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับผมก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วถอดลำกล้องมาง่ายไหมอันนี้ไม่ยากนะอ่า ตามนี้อันนี้นิดหนึ่งสไลด์ยังไม่หมดนะครับอ่าคราวนี้มาถอดคุณจะไปปัดสไลด์กับปัดตัวปืนใช่ไหมมาต่อเอาหกเหลี่ยมมานะครับ นี่ ขันตรงนี้นะครับ ตึ๊ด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 นะครับใครไปแล้วขันได้เลยนะครับบังเอิญมีถ้าลูกค้าบอกว่าให้ถอดให้ดูหน่อยเพราะว่าเขาจะเอาไปปัดเงานะครับก็เขาซื้อผมผมว่านั่นหน่อยโอเคเอาหกเหลี่ยมนี้ออกมานะครับปึ๊บนะครับ ปึ๊บจากนั้นนะครับ อ่า ตรงนี้ค่อนข้างค่อนข้างแน่นนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอ่อโอ้ถ้า ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู อี จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับน็อตตรงนี้นะครับ มันจะยึดอยู่กับโค้งสูบด้านบนเกือบไปแล้ว นะผมก็พลาดได้บางทีผมก็ลืมนะครับมันมันหลายหลายหลายตัวครับ <laughs> นั่นแหละหลังจากนั้นนะครับเราก็จะถอดโครงสูบออกมาได้น็อตน็อตน็อตตรงบนออกก่อนนะครับน็อตสูบหลังออกก่อน นะครับ เดี๋ยวนะครับโอเคโครงสูบลงละปึ๊บอย่างนี้นะครับโครงสูบระวังสปริงนะสปริงสปริงอยู่นี่สปริงจะอยู่อย่างนี้นะครับ ใส่ดูนะอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับโอเคถอดออกมาก่อนนะครับจากนั้นนะครับศูนย์หลัง นะครับเลื่อนออกอย่างนี้นะครับเวลาใส่ก็ใส่เลื่อนกลับนะครับ อย่างนี้เห็นไหม เลื่อนออกนะครับปึ๊บแยกออกมาเป็นชิ้นๆให้ดูนะครับโอเคไหมเห็นชัดไหมนะอันนี้สไลด์คุณก็ไปปัดได้แล้ว คุณที่ซื้อไปเขาสไลด์สีดำนะครับ ตัวปืนสีดำเขาก็จะไปปรับสีเงินนะครับจากนั้นใช้ที่พวกแบบแบนนะครับขันตรงนี้นะครับ นิดนึงนะครับปึ๊บ นะครับ นิดหนึ่งนะครับปึ๊บ ออกมาอย่างนี้นะครับ นะครับนิดหนึ่ง ค่อยๆไปครับนั่นแหละใครใครไปแล้วผ่านได้เลยนะครับมาไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแวะมาดูคลิปนี้นะครับอันนี้สำหรับอ่าเพื่อนที่ไม่เป็นแล้วอยากจะเอาไปปัดนะครับก็เราก็ช่วยให้นะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับขันน็อต อ่าคลิปอ่าด้ามจับนะครับออก นะครับ นี่พยายามหาตัวที่ใกล้เคียงกับของของที่ท่านลูกค้าซื้อไปมากที่สุด <laughs> มันมีอีกตัวหนึ่งซึ่งมันมันอ่าเราต่างไงตรงตรงตรง safe อ่ะสองข้างตอนนี้นกง้างมาอยู่นะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะครับปุ๊บเข้า safe ดันขึ้นมา safe ปุ๊บนะครับจากนั้นค่อยๆโยกตัวนี้นะคะโยกตัวนี้ตึ๊ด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 เบอร์เอิญตัวนี้ด้วยความว่าที่มันถอดบ่อยถอดมานานแล้วแหละแต่ว่าถ้าถอดถ้าใหม่ๆตรงนี้จะค่อนข้างแน่นมากนะครับค่อยๆโยกนิดนึงแล้วดึงออกนะครับต้องเข้า safe ก่อนนะครับแล้วค่อยโยกก็ดึงออกนะครับจากนั้นนะครับอ่ายังยังไม่ต้องนั่น อ่า เลื่อนเลื่อนตัวนี้ออกก่อน นะครับค่อยๆปึ๊บอย่างนี้นะครับระวังนะครับอ่าผมถอดนี้ออกปึ๊บไอ้เจ้าสปริงนี่นี่จะหลุดละเอาเอา safe มาก่อนนะ safe นะครับ แล้วมันจะมีสปริงตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับนี่นี่มันมันจะหลุดเดี๋ยวผมเบรกไว้ตรงนี้ก่อน ให้ดูให้ดูตรง safe นะครับ safe สองข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่มันจะอยู่อย่างนี้ เนี่ยอยู่อย่างนี้ไงตอนใหม่ๆมาจะค่อนข้างแน่นมากถ้าคุณถอดเข้าถอดออกบ่อยๆมันจะหลวมอย่างนี้นะครับแยกออกมาไว้ตรงนี้ผมแยกให้แล้วนะโอเคมาดูกันต่อนะครับ จากนั้นนะครับ บีบ แล้วลั่นไกทิ้งนะครับลั่นไกทิ้งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับคราวนี้เพราะว่าเพราะอะไรผมจะถอดจะถอดเจ้าตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันแข็งมันจะดีดไอ้ตัวนี้ออกนะครับนี้นี่นี่มันใช้มือเอ้ยโป้งกดแน่นๆนะครับดัน โอเคออกแล้วไหมอ่าปึ๊บ นี่นะครับอันนี้ออกก่อนนะครับ ตัวดันสปริงออกมาปึ๊บนะครับ ระวังตรงตรงตรงเรื่องอ่าอ่าแหนบสามชายนะคุณคุณไปดูไอ้ที่ผมวิธีถอดผมเคยสอนเรื่องวิธีเรียงแหนบสามชายไว้แล้วนะครับอ่ะถอดหลังอ่อนออกมานะครับถอดแหนบสามชายออกมานะครับ เยอะนิดนึงนะครับเยอะนิดนึงบอกเลยว่าเยอะนิดนึงนะครับคราวนี้ ไอ้เจ้าตรงนี้จะถอดไม่ได้เราต้องเอาปิ้นปิ้นล็อกมันจะมีปิ้นล็อกตรงนี้สองตัวนะฮะไม่แน่ใจเห็นชัดละสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับใช้ไขควงปากแบนตัวเล็กนะครับโอ้เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวหลุด ค่อยๆค่อยๆไล่ออกมานะครับบอกเลยว่าของ ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู อี จะค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะกว่านิดนึงนะครับ โอ้ตรงนี้ผมมองไม่เห็นเหมือนกันนะ มันจะเป็นปิ้นล็อกนะครับสองตัวนี้ต้องเอาออกมาก่อนนะครับ ขอดูนิดนึงผม อายุเยอะละตาไม่ค่อยดี นะครับ ปิ้นล็อกจะมีปิ้นล็อกสองตัวนะครับ หนึ่งนิดหนึ่ง อ่านี่ครับเห็นนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับค่อยๆไล่ออกมานะครับมันจะมีสองตัวนะครับ ถ้าไม่เอาปิ้นล็อกออกปุ๊บคุณคุณจะไอ้นั่นไม่ได้จะจะเอาตรงนี้ออกแล้วมันจะขัดอยู่นิดหน่อยนะครับซึ่ง ดับเบิลยู อี ก็ <laughs> ออกแบบมาให้ถอดยากดีเหมือนกันแต่ว่าการที่เขาทำให้ถอดยากเนี่ยมันก็ทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ แข็งแรงในระดับหนึ่ง ต้องต้องยอมรับว่าคือผมผมก็ต้องคือเขาเขาจะพยายาม ดีไซน์อะไรเพิ่มขึ้นมาใน ดับเบิลยู อี จะอย่างนี้ประจำอะครับอย่างที่เคยเจอคนออกแบบเขา <laughs> อย่างเงี้ยครับต้องมีนู่นมีนี่มีนั่น ซึ่งในในในแพลตฟอร์มของเอ่อ มารีจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบรก stop ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะต่อคลิปให้เพราะว่าตรงนี้ผมผมสายตาผมไม่ดีผมมองไม่เห็น pinlock ไงนะครับ โอเคครับมาดูกันต่อครับหลังจากเราถอด pinlock ออกได้อีกตัวแล้ว <laughs> เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับอ่าเอา pinlock ออกมาก่อนนะครับปึ๊บหลังจากนั้นนะครับเราก็ถอดเจ้าตัวนี้ออกนี่ตัวนี้นะครับ นะนะถอดออกมาแล้วปึ๊บตัวนี้จะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งแล้วจะมีหมุดอีกข้างหนึ่งอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมเลี้ยงให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เลี้ยงให้ดูจะเป็นอย่างนี้ มันจะเสียบอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวตอนถ่ายเนี่ยมันกลับหัวอยู่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองใช้โปรแกรมหมุนหัวกลับมาอีกข้างหนึ่งให้นะครับอ่าไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าถ้าหมุนไม่ได้ไม่ว่ากันนะเบอร์ช่วงนี้งานเยอะมากโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับอ่าชุดนี้นะครับเราก็ใช้ไขควงปากแฉกนะครับขันตรงนี้นะครับ นิดหนึ่งนะครับ ระบบมันก็คล้ายๆกับในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มอ่า มารุอิเบลอะไรพวกนี้ครับคล้ายกันแต่ว่ามันจะกลับหัวกลับหัวกันอยู่นะปึ๊บยกตัวนี้ออกนะครับ ชุดลั่นไกตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนิดนึง อ่ะพอยกยกออกใช่ไหมยกออกปุ๊บจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูกันนิดนึงนะครับอ่าตอนประกอบกับอย่าลืมอย่าลืมเจ้าตัวนี้ด้วยนะเนี่ยไอไอไอตัวเนี้ยสปริงเกี่ยวตัวเนี้ยมันจะเกี่ยวท่านี้นะครับให้ดูชัดๆมันจะเกี่ยวอยู่ท่านี้นะครับอย่างนี้นะครับโอเคนะนั่นแหละเดี๋ยวงงเดี๋ยวต้องไปปัดไปปัดเอาไปปัดต้องถอดชุดนี้ไปปัดเอางี้ไม่ต้องถอดให้ดูแล้วที่เกียจถอดไม่มีอะไรมากขันน็อตตัวนี้ออกปุ๊บยกขึ้นแต่ว่าไอ้ตรงสปริงเกี่ยวมันเกี่ยวท่านี้ไงเดี๋ยวจะงงกันนะครับจากนั้นนะครับอ่า ถ้าคุณจะไปปัดอ่าบางทีคุณจะต้องไปปัดนกใช่ไหมก็ถอดยกนกออกอย่างนี้นะครับนกออกอยู่นี่ยกออกมานะครับ ยกออกมาปุ๊บอ่า ชุดลั่นไกไง ตัวอ่าตัวล็อกนกอยู่นี่นะครับมันจะมันจะอยู่ในช่องนี้มันจะมีติ่งนี้เสียบอยู่ช่องนี้นะครับเนี่ยมันจะกลับกลับกับอ่าชุดแพลตฟอร์มพวกมารุตรงนี้แหละนะครับจากนั้นนะครับ cut off ถอดออกมานะครับจากจากตรงนี้ถอดออกมา หวังว่า สอนถอดไปนี่ไม่ใช่มาด่าผมต่อนะว่าประกอบกลับไม่ได้นี่คุณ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 ก็กรอย้อนกลับอ่ะกรอย้อนกลับมาเท่านั้นเองนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับคราวนี้ safe อยู่อย่างนี้ใช่ไหมเอ้ไม่ใช่ safe อ่ะปลด magazine อยู่นี่นะฮะกดอยู่นี่เอาออกยังไงอ่ะเอานกออกไม่ได้อีกอ่าเวนเนี่ยอีก อ่าไขควงปรับแบนนะครับตัวเล็กหน่อยกดนะครับ กดเสียไปกดปุ๊บหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้เออตัวนี้อ๋อตัวนี้ต้องหมุนทวนเข็มกลับกันกดนะครับแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับปึ๊บนะครับจะดึงออกได้เห็นไหม ปึ๊บอย่างนี้จากนั้นนะครับ เอานกออกด้านหลังอย่างนี้นะครับโอเคไหม นะ หวังว่าคงจะประกอบกันได้นะครับมันไม่ยากหรอกนะก็เอาไปปัดเงากันแล้วก็ถึงเวลาก็เอามาประกอบกับอ่ะประกอบกับ ลองทำให้ดูไหมอ่ะทำให้ดูเลยๆแล้วกันนะ ไงไหนก็จะอัดละอ่ะปึ๊บเสียบเสียบไอ้นี่เข้าไปก่อนอ่า เสียบเจ้าเอ่อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงปิดข้างนี่อย่างนี้ ไกลเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยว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  ชักงงนะ โอเค ปึ๊บเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เล็งก่อนตาไม่ค่อยดีอ่ะตาไม่ค่อยดีนะใส่เข้าไปปึ๊บมานี่เสียบนะครับเดี๋ยวจะประกอบเรียนนี่นะ เอ่อต้องออกตัวนึงว่าเวลา เขาเรียกไอ้นั่นเรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าอะไรบางทีผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้ครับโอเคไหมใส่ปุ๊บใส่ชุดร่างกายชุดร่างกายใส่อะไรก่อนใส่นี่อ่า cut off นะครับไม่รู้คนอื่นเรียกอะไรผมเรียก cut off อ่ะ จากนั้นใส่นี่นี่นะครับ ตัวนี้ตัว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 ลั่นนะครับปึ๊บ นะโอเคไหม ผมประกอบไม่เร็วหรอกไม่ไม่ไม่ต้องท้าผมหรอกผมรู้นะมีคนกำลังจะท้าพี่บอลมาประกอบแข่งกันไหมผมไม่แข่งอะครับผมไม่เก่งครับ นะโอเคไหม ปึ๊บอย่างนี้นะ โอเคไหมจากนั้นใส่นี่นะนี่อยู่นี่ อย่างนี้ โอเคไหมเอ่อน็อตไปไหนน็อตอยู่นี่นะไหนนี่ ก็เนี่ยก็เหมือนก็เหมือนตอนที่ตอนที่ผม ผมอ่าถอดให้ดูอ่ะอันนี้คือใส่กลับนะ ตึ๊ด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 นะครับปึ๊บ ก็เข้าไปอ่ะชุดนี้ชุดนี้ระวังรอเอานี่เอาก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหลุดมันมีสปริงด้วยตัวหนึ่ง นี่ใส่อย่างนี้นะครับปินล็อกสองตัวเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะปินล็อกมาใส่ เสียบปินล็อกเข้าไป แป๊บหนึ่งนะครับตึ๊ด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  เนี่ยปินล็อกเนี่ยตรงเนี้ยเสียบปึ๊บ ตาก็ไม่ค่อยดี ลูกค้าก็ไม่ค่อยซื้อ <laughs> อ่ะดูต่อใส่ปินล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับใส่เข้าไป นะครับไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่านะผมก็อยากให้คุณเห็นกันนะครับ นั่นแหละครับ อยากใช้ผมก็ต้องเลือกผมครับ นั่นแหละ อยากใช้ผมแต่เลือกคนอื่นแล้วผมจะเอาอะไรไหนมาทำให้คุณดู เนี่ยตาก็ไม่ค่อยดีมองไม่เห็นอีก คือคือถ้าทำเองมันทำมันมันมันไม่ยากหรอกแต่ว่าทำให้กล้องเห็นนะมัน ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะโอเคไหมใส่ปินล็อกสองข้างนะอยู่ละอันนี้ใส่นี่นะ หรือตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตรงนี้อ่าเอา วางแหนบสามชายให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวนะดันขึ้นโอเค วางแหนบสามชายให้เรียบร้อยก่อนนะผมอาจจะไม่รู้ว่าผมเรียงเงี้ย แล้วป่ะ <laughs> ใส่แหนบสามชายปุ๊บใช่ไหมปุ๊บวางเรียงท่านี้นะครับให้มันทาบสามตัวให้มันทาบอยู่บนอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับไอตัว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 ตัวซ้ายสุดมันจะเงยขึ้นอย่างนี้ไว้สลับใส่หลังอ่อนนะจากนั้นอันนี้ตรงนี้จะสลับนิดนึงเอาไอตัวนี่เข้าไปก่อน แล้วก็ นี่อย่างนี้นะ ดันไว้ก่อนดันนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาจากนั้นนะครับเอานี่นี่แหละเออใส่เข้าไป โอเคไหม อ่าหมุดอยู่ไหนหมุดอยู่ไหนนี่หมุดอยู่นี่นี่หมุดนะ เหมือนกันเหมือนตอนประกอบมาปึ๊บนะครับ หลังจากนี้คงไม่ค่อยยากแล้วมั้งนะ ก็เนี่ยอันเนี้ย safe เอ่ออันนี้ต้องง้างนกไว้นะครับง้างนกก่อนคือผมเคยเตือนทุกครั้งว่าอย่าเข้า safe ตอนที่ไม่ง้างนกนะครับง้างนกก่อนนะครับปึ๊บ ใส่นี้เข้าไปนะครับดันเข้าไปท่า safe นะครับปึ๊บอ่าใช้ไขควงดันไอตัวสปริงตัวนี้ก่อนเข้าไปก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วกด เดี๋ยวนะ โอเคคลิกแล้วเห็นไหม safe unsafe safe unsafe ได้เห็นไหม ดันเข้าไปขึ้นท่า safe ก่อนนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้เสียบเข้าด้านนี้นะครับ ปึ๊บนะปึ๊บ จริงๆตรงเนี้ยมันมันยังไม่แน่นมันจะแน่นมันจะแน่นตอนที่เอาไอ้เจ้าปากกับเนี่ยใส่เข้าไปนะแล้วขันน็อตนะครับโอเคตรงนี้น่าจะน่าจะประกอบกลับได้แล้วเพราะไอ้ตรงอ่ะให้ดูตรงสไลด์อีกนิดนึงเดี๋ยวไม่เป็นกันเดี๋ยวก็มาว่าผมอีกนะสไลด์มาสู่หลังมา ใส่เลื่อน จะได้ใส่ เดี๋ยวปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ นี่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ เลื่อนมาอย่างนี้อย่างนี้นะโอเคไหม โอเคนะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยต้องระวังใส่จากข้างบนอ่าเนี่ยครอบมันมาอย่างนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวสปริงหลุดเนี่ยสปริงต้องอยู่ท่านี้นะครับ ใส่ตืด เนี่ยลูกสาวผมอะลูกปลายชอบถามผมว่าทำไมพ่อชอบพูดคนเดียว พ่อไม่ได้บ้านะคะลูก พ่อรีวิวให้คนทั้งโลกดูอยู่ค่ะลูก เนี่ยสปริงหลุดเห็นไหมสปริงหลุดทำไม เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บพ่อชอบพูดคนเดียวพ่อไม่คุยกับหนูเลย <laughs> ผมว่าลูกปลายเข้าใจครับว่าผมคุยกับใครอยู่ แต่เขาบางทีเขางงแงอ่ะโอเคอย่างนี้เสร็จนะจากนั้นนะครับอ่านี่ น็อตศูนย์หลังนะครับไขควงแบบแบร์นะครับครับ นะ คือบางทีสอนถอดก็โดนว่าครับว่าผมจะสอนไม่ถึงไหนมีคนด่าผมด้วยครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีมีนะครับโอเคลองดูนี่เลื่อนอย่างนี้เลื่อนลูกสูบให้มันเลื่อนกลับนี้ได้ถ้าเลื่อนกลับไม่ได้นะมีปัญหาแน่นอน นะครับใส่สปริงตัวนี้เข้าไปไอ้ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปนะครับขันนะครับ ตืดตืดเห็นไหมไม่ยากเลยเห็นไหม เนี่ยถอดไปถอดกลับถอดไปถอดกลับเนี่ย จริงๆของอย่างที่ผมมีคนย้อนคำพูดผมว่า บีบีกันต้องถอดถึงจะสนุก แต่ผมขอใช้คำพูดนี้นะครับ คือการที่คุณถอดเนี่ยคุณถอดอย่างมีหลักการนะครับไม่ใช่คุณถอดมั่วซั่วแล้วคุณก็มาว่าผมว่าพี่บอยทำให้ผมทำปืนพังอย่างเงี้ยผมไม่ happy นะครับโอเคมาต่อสมมติอ่าใส่นี่ใส่ ปืนเข้าไปก่อนนะครับ ใส่ยังมีหลักการนะครับต้องมีหลักการนะครับคุณต้องคิดออกว่าภาพอะไรอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับโอเคไหมใส่นี่กลับไปนะครับ ไม่ใช่มาถึงเวลาก็มาโทษผมว่าเพราะผมพูดอย่างนี้แล้วคุณทำปืนพัง คุณซื้อปืนใครครับ น่าคิดไหม นั่นแหละ โอเคมาดูกันต่อนะครับใส่ ผมผมเนี่ยครับแกะไปบ่นไปกับบอยปืนจีนนะครับ เผื่อได้เป็นนายกเขาบ้าง <laughs> โอเคใส่นี่นะครับใส่น็อตตัวนี้เข้าไป นะครับขัน คืออย่างที่ผมบอกครับผมทำคลิปรีวิวอะผมผมไม่เคยมีสคริปต์อะครับ ผมอยากจะพูดอะไรผมก็พูดไป แต่เขาบอกเลยว่าที่พูดมาเนี่ยมันมาจากใจผมผมพูดจริงๆนะฮะ พูดด้วยความจริงใจโอเคมาใส่ต่อ ใส่แล้วก็ข้อด้านหน้าอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้นะไม่ต้องดันแรงนี้ก็ได้ผมดันแรงทำไมวะ ใส่บูทลงกล้องบิดนะครับบิดปึ๊บ ใส่ชุดสปริงไกด์นะครับ อย่างนี้นะครับมันจะต่างของจริงตรงนี้ตรงใส่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับปึ๊บนะครับ จำได้ไหมผมบอกอะไรบ้าง สมมติสมมติสมมติว่าชุดนี้เราประกอบไว้แล้วนะเราเรายังไม่ขันน็อตนะขี้เกียจขันอ่ะสมมติขันไว้แล้วแล้วกันปึ๊บแล้วก็ใส่นี่เข้าด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เนี่ยปลด safe ก่อนปลด safe ก่อนนะไม่งั้นใส่ไม่ได้นะครับเลื่อนเจ้าตัวนี้มาทางนี้นะครับมาอย่างนี้นะครับ ใส่ นี่ เดี๋ยวก่อนไอตัวเนี้ยหลุดผมบอกแล้วไงว่าว่ามันจะมันจะหลุดเพราะว่ามันมันยังไม่ได้ใส่ไอตัว ตัวเจ้ากริปมือเข้าไปโอเคนะอย่างนี้นะลองทดสอบดูสิทดสอบนี้โอเคไหม ทดสอบคือสไลด์ลั่นโอเคไหมโอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็มีอะไรก็ลองโพสต์ถามมาดูนิดนึงเอ่อบางคนเห็นคลิปนี้บนบนเอ่อ YouTube นะครับต้องบอกนิดนึงว่าผมไม่ค่อยได้อ่านใน YouTube นะครับมีอะไรก็มาคุยกันใน Facebook ผมนะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอย บี บี กันสยามนะครับ บอย บี บี กันสยามติดกันนะครับโอเคมีอะไรก็มาถามใน Facebook ดีกว่านะใน YouTube ผมไม่ค่อยได้อ่านโอเคครับสวัสดีครับ